แฟนตัวจริงของซงจุงกิค่ะ เรียกได้ว่าต้นสังกัดซุปตาหนุ่มซงจุงกิออกมายืนยันแล้วว่านักแสดงหนุ่มกำลังคบหากับสาวนอกวงการจริง หลังมีภาพของพระเอกหนุ่มกับสาวปริศนาคนหนึ่งในสาธารณะล่าสุดสนามบินก็ร่วมเดินทางไปงานแถลงข่าวค่ะ ที่สิงคโปร์เขาเองกำลังเดทอยู่กับสาวนอกวงการคนหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่สามารถบอกรายละเอียดข้อมูลได้มากกว่านี้ เพียงแค่ขอให้ทุกคนนั้นร่วมยินดีกับพวกเขาทั้งคู่ ทั้งนี้โลกออนไลน์มีการเผยภาพสาวผู้โชคดีคนนั้นเป็นชาวอังกฤษค่ะ ทั้งคู่รู้จักกันผ่านการแนะนำจากกลุ่มเพื่อนตั้งแต่ปีที่แล้ว ขณะที่เพจรีวิวฮันกุกกุ๊กกุ๊กได้เผยคลิปกลางปีของซงจุงกิ เผยให้พูดถึงแฟนสาวตัวเองตอนรับรางวัลไดสั่งในงานประกาศรางวัล Apen Star Award 2022 เคนทีสุดที่รัก นันลา สุนัขของจุงกิ แล้วก็สุนัขของเคที ทางด้านของชาวเน็ตเกาหลียังขุดเจอว่าชื่อของอดีตนักแสดงสาวชาวอังกฤษ ตอนนี้นั้นเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ส่วนตัวของพระเอกหนุ่ม อายุมากกว่าซงจุงกิ 1 ปีค่ะ เคยปรากฏตัวในภาพยนตร์ดังมาแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยนั่นเองแหละค่ะ